สามตัวท้ายบ่นี่
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อืม
หนาออกไปแล้ว
เลขที่ออก
นั่นละ
สาม
สาม
สามแปดเก้า
แปด เก้า
โอ้งาม
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
บอ
บ่ได้ซื้อดอก
ไฟครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสาม
สามแปดเก้า
เลขตัวเก่าเฮ็ดได้สิไปซื้อ
ตัวครั้งที่หนึ่ง
สามแปดหกสวย
เลขที่ออกสามแปด
เฮ้ย
เก้า
แปดเก้า
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
สามแปดเก้าไปแล้ว
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
ออกไปออกไปบ่ถือแล้วนี่ตัวสุดท้ายมันถืองู
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่หลักที่ห้าหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เขาสงสัยเสียอยู่พุ่น เสียนำอั่นแม่ค้าลอตเตอรี่
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
อืม
สองสามเก้า
สองสามเก้า
มา
เออออก
สอง
สามเก้าออกแล้ว
งามเลยเนาะ
เก้า
ออกแล้วสาม
ไฟครั้งนะคะ
สองหก
เก้า
รางวัลเลขท้ายสามตัว
เก้าเนี่ย
บ่มีดอก
ครั้งที่
สองสาม
สาม
สอง
เก้า
เก้า
ลามสุดท้าย
เลขที่ออกสองสามเก้า
อ่า สองหกเก้า
โอ้ย
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ
บ่ได้รุ่นดอกสามเก้า
สามเก้าเสี้ยนหวนออกไป
ต่อไปนะคะจะทำการ
มีแต่
แล้ว
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
แปดหก บ่มีแปดเก้าข้างหน้าดิตู้แม่นหยัง
เงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
โอ้ ออกเลขล่างมา
ว่าบ่ซื้อหลายก็ซื้อหลายคือเก่า
ได้บ่
ทันเลขท้ายสองตัวพอดีเลย
แล้ว ไปไหนมาคะ
ปวดเข่าก็ฝนปิดตกค่ำ
แน่นออกไปคือว่าบ่มี
เดี๋ยวรู้ฮะออกไปทางไหนมันจะไปกวดเขาไปต่อแต่ทั้ง
อืม
รางวัลเลข
คุณเพิ่ม
คุ้มไปแล้ว
ท้ายสองตัว
ว่าซั่น
งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เลขที่ออก
เลขที่ออก
เอาให้รุ่นรุ่น
ฮะ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
โอ
สามเจ็ด
้ย บ่ซื้อโตเดียว
คือบาสามศูนย์ซะ
รางวัลเลข
หามเลย
เลขผู้ใหญ่ใจบุญ
ท้ายสองตัว งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน
คือบาสามศูนย์ซะ
โอ้ ยหลาย
2568
มาถามเป็นอายุ
เลขที่ออก
เลขผู้ใหญ่
เท่าใดสาม
สาม
ใจบุญ
ถือลายสำนักอยู่ครับท่านผู้ชม
เจ็ด
ล่างออก
อ้าคิด
สาม
สามเจ็ดนะครับล่างออกสาม
ว่าสิซื้ออยู่ดิ
รางวัลเลขหน้าสามตัว
เจ็ดครับ
คิดว่าสิซื้ออยู่
รางวัลเลขท้ายสามตัว
ปัด
และรางวัลเลขท้ายสอง
เลขช่องนะ
ป
ตัว
ล่างออก
าดโต
ครบแล้วค่ะ
สามเจ็ดเด้อครับผมเนาะ
เดียว
ต่อไป
มีใคร
สิถือ
นะคะ
ถูกบ้างครับผม
แต่พอตู้ท่องน่ะเด้สองพัน
จะทำการออกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะ
อืม
เห็นมัน
นี่ครับ
เงินรางวัล
ซื้อเจ็ดสามสาม
ล่างออกสาม
รางวัลละหก
เจ็ด
เจ็ดนะครับ
สาม
สวยๆอี
ล้านบาทค่ะ
เจ็ดยายกอง
เขียว
ราง
พร้อม
นี่ครับ
วัลข้าง
สาม
เราบ่
เคียงหลัก
เจ็ดเลข
ซื้อหลายดอก
ที่หนึ่งสอง
ลอกยาย
ว่า
ช่อง
กอง
รางวัล
คอยดัง
เราซื้อ
พร้อม
เด้อเลข
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสน
จักตัวละพันสองพันนี่แต่ว่าซื้อ
โอ้ย
บาทค่ะ
เลขวิ่งเงินล้านมาด้วยกันสามเจ็ด
เลขสามเจ็ดเลขลอกยายกอง กับเลขผู้ใหญ่ใจบุญ
ฟ้าสามเจ็ดเข่าไหลสำนักแห้ง
เข้าแล้ว
แต่ที่แรกเขาหมดเลย
สามไม่ได้
ของแม่เขาล็อกยายกองกับ
ฟ้า
พร้อมแล้วจะออกรางวัล
ผู้ใหญ่ใจบุญ
โอ้กูซื้อสามหก
ที่หนึ่ง
บ้านเลขข่อยสามเจ็ดเขาหมดเลย
มื้อเช้านี่
เขาไล่อาจารย์พร้อมไป
ห้อยซื้อเลขนี่แม่มาคุยหน้า
โอ้
เลขล่าสุด
คุยหลัง
แม่พิมพ์มาเป็นอายุมึงเท่าใดสามสิบเจ็ดบอกมึงตอนจะออกไป
อืม
ออกอายุข่อย
ว่าสิซื้อบ่ซื้อบ่สิซื้อบ่ซื้อบ่สั่น
แต่ว่ากัน เลขข่อยเขาตั้งแต่ที่แรก
มัก
กูฝันเห็นมึง
สามสี่หาเจ้าน่ะสาม
อยู่
กูฝันเห็นมึงว่า
เจ็ด
ขณะนี้นะคะ
สั่น
มักแต่เจ็ดแต่ว่าบ่มักสามเหลือ
ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก
เขาเขาแม่เลขวิ่งเงินล้านนี่มาสามกับเจ็ดเห็นบ่
ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำ
เลขผู้ใหญ่ใจบุญ
เลขหมู่อื่น
ภาชนะโปร่งใส
เข้าเต็มเต็ม
เขาก็มาสามกับเจ็ด
ไปรับลูกบอลหมายเลข
ตรงตรงๆ
บัดนี้ข่อย
จากท่านประธาน
พร้อม
วงกลมให้กับสาม
กรรมการค่ะ
ว่าสิเอาอยู่เด้จั่งใดจั่งพลาด
เจ็ดฟ้า แต่ว่าดีเลยล่ะบ่ได้ซื้อหลายดอก
เอ้อ
แต่ว่าเขา
บ่เอา
สำนักงาน
เลข
เบิดซุ
สลากกินแบ่ง
เขาหลาย
โต
รัฐบาลนะคะ
สำนักเด้
จะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้า
งวดก่อนซื้อเบิดซุโต
ทำรายการสลากซื้อนะคะ
ก็ออกตัวคนบ่ซื้อ
เออ
งวดวันที่ 1 ธันวาคม
สามเจ็ด
เลขออกงามอยู่
2568 ในวันที่ 19 พฤศจิกายน
เฮ็ดคลิปน่ะคน
ปีหนึ่งแล้วเดือนบ่ออกเลขสามเจ็ดเจ็ด
2568 และสลากจองล่วงหน้า
บ้านเลขที่
สาม
งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568
เรือนซ้ำหนึ่งสามเจ็ดน่ะ
คัน
ใน
บ่มี
มันถือ
วันที่ 20
เลยอยู่นี่น่ะ
เห็นพอตู้ท่องแล้วเราซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามตัวละสองพันมื้อเช้านี่
พฤศจิกายน 2568 โดยแบ่งเป็น 2 รอบค่ะ
บ่มี
รอบ
เงิน
เลย
แรกตั้งแต่เวลา 7นาฬิกา
ไปใส่ค่าเลขอีเขียว
เฮ็ดคลิปอยู่สาม
30 นาทีถึง 10
โอ้ย
สี่ห้าคลิปนี่ล่ะ
นาฬิกานะคะ
ซื้อ
หากจำหน่าย
มีแต่เจ็ด
สวยๆ
ไม่หมดจะเปิดให้
สามสามเจ็ด
บ่ซื้อครบ
ทำการ
โอ้เลข
เบิดซุ
รายการ
ข่อยถือ
โต
จอง
หลาย
เลขผู้ใหญ่
นะคะรอบที่
กับห้าเจ็ดเรา
ใจบุญ
2 ในเวลา
ซื้อ
15 นาฬิกาถึง 18
เราซื้อเลขสองคู่
หลายสำนักเลยนะ
นาฬิกา
ที่นั่ง
ผ่าน
แม่
อยู่นำกันสอง
ช่องทางเพียง
หก
คน
ช่องทาง
โตหนึ่งผู้ใหญ่ใจบุญก็ได้
เพียงช่องทางเดียวค่ะ
ตรงตรงๆพร้อม เอาข้างบนให้ออกเก้าเจ็ดหรือศูนย์ห้าเด้อ
เลขท้ายมันออกอย่างนี้
แต่มันเพิ่นคูณบนคูณล่างบ่คูณดอกได้มีแต่เขียวว่าบ่บวกบนบวกล่างบ่
อืม สามเก้าตัวหนึงน่ะ
เจ็ดไม่ดีเนาะ
ต่อไปนะคะท่านประธาน
อืมเจ็บมากแล้ว
ดีดีดีออกเลขจังสี่ออกงามพร้อม
กรรมการ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณฉัตรชัยสิริไร
อ้าบ้านเลขที่
เพราะว่า
นะคะ
ก็
เรือน
ผู้จัดการ
ต้องเขาเลขเขา
บ่ฝันเกี่ยวเลยเนาะอื
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ
มบัด
จะทำการเสี่ยง
โอ้เขา
เลขที่อยู่หั่น
หยิบลูกยางหมายเลขประ
หลายสำนักเลยนี่
มักอยู่เดะแต่ว่าเป็นหยังบ่ซื้ออะ
จำหลักขึ้นมา ครั้งละหนึ่งหลักนะคะ ว่าจะให้กรรมการออก
มันย่านเงิน
สาม
เออ
รางวัล
เจ็ด
มัน
ในหลัก
ป้า
ได้
ใด
ข้อยก็ซื้อ
เงิน
งวดนี้ซื้อที่แล้ว
สามหกมื้อเช้านี่
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับ
มันบ่แม่นตัวเด่นแหม
ไว้
ก่อนหลังแล้วนำ
ไปมักเก้า
สามหก
ลูกบอลหมายเลข
เจ็ดกับศูนย์
กับสามเก้า
ที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ห้าพู้นน่ะ อืม
งามออกงามโอ้เฮ็ดเลขหา
อามเอ้ย
อาจารย์หาสำนักเขาสามเจ็ดตัวเดียว
สามเจ็ดซื้อไว้สองงวดแล้ว
เลขยายกองล็อกยายกอง
เฮ็ดไปเบิดทุกหัน
ท่านประธานกรรมการ
อืม
อยู่เฮียนนั่นที่แรกก็ไม่ใหม่ๆน่ะหาหก
เสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้
ต่อ
เจ้า
หมายเลขห้าค่ะ
ต่อเดี๋ยวจบคลิปนี้ลง
กรรมการออกรางวัลนะคะ
ล็อกยายกองให้ทันทีเลย
ประจำหลักสิบค่ะ คุณกาญจนาอนุรักษ์
ได้
ข่อย
กมลกุล
ว่า
จะซื้อ
มีอยู่เลขล็อกนั่น
นะคะ กรรมการและเหรัญญิกสมาคมนิสิตเก่าวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ล็อกนั่นล่ะที่เอาให้นั่นล่ะ ข่อยเฮ็ดตองวดเลย เห็นแล้วเห็นทางมันมาแล้ว
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก
หนังสือก็มีอยู่เฮียนนั่น
เบิ่งมันเที่ยวเจ็ดเงเอาสามไปหอยทั้งเทิงอีกบัดนี้
เก้าเจ็ดนี่แหม
ออกเก้าเจ็ดก็ให้งามแบบเมื่อกี้นี่เนาะมันสามก่อน
อืม ป๊าดเลขผู้ใหญ่ใจบุญเข้าเต็มๆ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เจ้าอื่นก็บ่เห็นนะสามเจ็ดนี่
หลายหลายผมค่อยละหลายกับแม่น
ได้
ว่า
เฮ็ดกันล่าสุดนั่นหลาย
หมายเลขสี่นะคะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะ
จำได้แต่ว่าลอกยายกล่องกับผู้ใหญ่ใจบุญเดี๋ยวกลับ
คุณออ
สามเจ็ด
ไปเบิ่งใหม่ค่ะท่านผู้ชม
นอนงแจ้งพงพันธ์นะคะ
เลขอันนั้นพร้อมเลขอัน
ผู้ใดถูกแน่
รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
เลขชัวร์ล่างเขาให้สาม
ดีใจด้วยนะคะครีม
กลุ่มสายงาน
แต่มันเขา
จับโปลดราคาอยู่ตอนนี้
บริหาร บริษัทรถไฟฟ้ารฟทจำกัดค่ะ
สาม สามสามสี่สามหก
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
อืมมันออกสามเจ็ด
งวดก่อนซื้อน้ำเหล้าเบิดสุดตัว
โอ้สามเจ็ดบอกโดนแล้วเด้
แต่ว่างวดก่อนบ่ถูกแหมมันถูกแปดเจ็ดมันถูกแต่แต่ตัวเพิ่นบ่จับคู่งวดนี้เพิ่นจับคู่ให้ถูก
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสามนะคะ
สิออกตัวอื่นก็บ่ออก
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันค่ะ
เก้าเจ็ดก่อนก็บ่ออก
หลายเริ่ม
ผู้แทนกรมการปกครองนะคะกระทรวง
สามเลยเว้ยไอ้ย่างหาม
อืม
มหาดไทย
เอ้ย
สามแล้วก็บ่ดีใจแล้วบ่ได้ซื้อติดสามบ่มักสามแหม
คุณธนัยนันทองรอดค่ะ ผู้อำนวยการส่วนคดีและละเมิด
สามเลยเป็นแต่
สำนักงานสอบสวน
อืม
เป็น
และนิติการค่ะ
หกเป็นเก้าไปฉันก็สิคือแน่เว้ย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
บ่มักสามเนาะเพิ่นมีสามห้ากับสามเจ็ดหลักสาม
มาอยู่เลขข่อยมันติดแปดสามหกเนาะงวดนี้เนาะอ้าวเลขติดมันต้องว่าตัวนึงแหละเขาว่า
อืม
อาจารย์ได้ดอก
โอ้มาอีหลี
พอเฮาสู่เฮาบ่ได้ดอกเลขเฮามันมาแบบ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
สามกับเจ็ดสามกับเจ็ดตลอดแรกเนี่ยมันถ่ายถ่ายถ่ายคลิปเขาโลด
บ้านเลขที่ก็บ่ฝัน
ได้หมายเลขหก
เนี่ย
แต่ว่าฝันเห็นเรือนมื้อคืน
นะคะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะ
หลาย คอยถามถาม
เอาพากันมาแต่ไส
ผู้แทนสำนักงานการ
ว่าฟันนี่โอ้ย
พามาแต่ไส
ตรวจเงินแผ่นดินนะคะ
รถแล้วเลข
พกเขา
คุณณัฐยา
ปฏิตีใส่กับ
เอาบักแน่นไปว่าบ่เห็นจักคน
กาญจนวัฒนานนท์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดิน
แล่นไปบ้านบงไปเบิ่งผาบ่มี
บ่
ที่ 16 จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อ
เรือนเขาอีแตนเขาก็คุมของเขา
พระเจ้า
ไป
อยู่
ก็ตกของเราตัว
อืมได้คุมบ่บัดนี้
บ่มันก็ตกข้างหลัง
บักแน่นว่าเขาคุมไว้เบิดแล้วว่าซั่น
มีแต่ดึงไว้ดึงกกไว้น้องท่านขึ้นอยู่
ขั้นท่อนท่อนดึงคันมีแยงดึงท่อนท่อนไว้หาแนวปกเอา
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่นะคะ
ไปหา
ก็
ได้
เลาะซื้อ
นี่ล่ะ
หมายเลข
โลดเพราะ
ดึงท่อน
สอง
ว่าฝน
ไว้แล้ว
ค่ะ
มันหลายอืม
มันสิมามันหามาอีก
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
สิไปซื้อ
มันตกมามันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์
หมื่นนะคะ ผู้แทนภาคประชาชนค่ะ
อ่าเจ็ดสามสามเจ็ดที่เจ็ดไว้เจ้าว่า
คุณดวงใจอนุสรณ์ชัย
โอ้ยสามเจ็ด
ข้าราชการบำนาญนะคะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็น
สิซื้อบ่บ่ซื้อบ่
เสียดายแน่
ลำดับต่อไป
ขึ้นมักอยู่เดะบ้านเลขที่เจ้าของ
บ่ค่อยฝัน
เว้ากันอยู่เลขสามเจ็ดเจ็ดสามมันคือบ่ออกโดนแล้วพอตู้ท่องแล้วว่าซั่นปีหนึ่งสองปีแล้วเว้ากับอีเขียวกับพอ
บ่ค่อยฝันนี่แหล้ว
และหมายเลขสุดท้ายนะคะ
ตู้ท่องคุยกันสามคนว่า
ได้หมายเลขหนึ่งค่ะ
ข้อยสิซื้ออยู่ดอกตู้ตาจัก
กรรมการออก
บ่หลายดอกซื้อ
สัญจรบ่
รางวัลประ
ตัวละ
นี่ตู้
จำหลักแสนนะคะ
สองพันตัวละพันนี่ล่ะว่าซั่น
สัญจรบ่นี่
ผู้แทนกระทรวงการคลัง
ออกอยู่
สัญจร
ค่ะ
อั่น
ไสนี่
แม่น
คุณกัลยาณีวรบุตร
ในนนทบุรีนี่ล่ะ
เอ้าผู้ใดคือว่าสัญจร
ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการข้อมูล
ลูกเดียวสุดท้าย
เบิ่งข้อยเบิ่งในป้ายมันแหมเขาออก
สารสนเทศ กระทรวงการคลัง
ใช่
แหม
สำนักงานปลัด
ดูแล้วครับ
กระทรวงการคลังค่ะ
บ่ได้มีสัญจร
อ๋อมันถือบน
จะเปิดช่อง
อืมคัน
อีกบาท
ให้ลูกบอล
สัญจร
อีกล่าง
ตกลงเป็นท่าน
ก็น่าสิ
ก็ถือแล้ว
สุดท้าย
รู้เนาะ
หลายสำนัก
ค่ะ
อืม
แล้ว
แต่ผู้ใดว่าสัญจร
มันออกอยู่ในอั่นเขาขึ้นหน้าจอในจังหวัด
ล็อกยายกองก็ได้แต่เบิ่งล่ะมันหลายโต แต่ว่ายายกองถูกแล้วเนี่ย
นนทบุรี
ผู้ใดก็ให้หนึ่งสาม
จังหวัดนนทบุรี
โอ้เลขอัน
สามหนึ่งออกสาม
บ่
วิ่งเงินล้านเขา
เจ็ดแม่น
โอ้ย 13มัน
ตรงๆเลยตัวนี้
เมื่อกรรมการออก
สิเป็นไปได้จั่งใด
สนามบิน
รางวัลทั้ง
เจ็ด
น้ำ
หนึ่ง
สามป้
หกท่านนะคะ
สามสามหนึ่งแม่เขา
า
เสียงลูกบอลครบ
เจ้าให้
เออ
เจ็ดอีกแล้วออกข้างล่าง
แล้ว
ว่า
ตรงๆ
บ่ได้ดอก
แล้วแล้วมาออกในของ
เอา เอา
เราบ่มักเราน่าสิไป
ต่อไป
มา
เจ้าหน้าที่
เปลี่ยนเป็น
เนาะ
จะเปิดฝา
เจ็ดเนาะ
แม่นอยู่
ตลับทึบแสง
สิเปิดแล้วบ่
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อ
สามเจ็ดถูกหลายสำนัก
เอาเชียร์กัน
แสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัล
ท่านผู้ชม มาบนบัดนี้เอา
ได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เดี๋ยวเตรียมตัวเฮให้เบิ่ง
แท้แน่นอนอีกคือเก่า
เอา ก็ให้ถือศูนย์เก้า
มันถือข้างล่าง
ขณะนี้พร้อม
เจ็ด
ไปแล้วเด้เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
มันก็ต้องถือบนละบาด
มาครับผมเนาะลุนต่อครับผม
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เลขที่ออก
เอาบาดนี้เงา
ตัวไหนเอ่ย
นะ
เฮ้ไหม
สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
โอ้
อ๋อออก
ย
ห้า
เลขอันนั้นเลย
เอ้ยหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
ออกขี้ให้ครับ
ฟังอีกครั้งนะคะ
หนึ่งสี่ห้า
เอากี่ไร่เนาะ
รางวัลที่หนึ่ง
เรียกผู้ใหญ่ใจบุญถือกอีกแล้ว
งวดวันที่ 16
เลขผู้ใดให้
โอ
พฤศจิกายน
้สี่ห้าแปด
ล่าสุดผู้ซื้อ
เออ
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
2568 เลขที่ออก
แล้วให้สี่ห้ากับสามเจ็ดถือทั้งสองตัว
สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่
เฮ้ย
โดยที่รางวัลที่หนึ่ง
ห้าบอกใช่ป่ะ
เลข
ค่ะ
คือประมาณหนึ่งสี่
เลขอันนั้น
มีรางวัล
ศูนย์
เออ
ออกขี้ไล่ห
สั่นโอ้
ข้างเคียงจำนวน
ายสี่
สี่ห้า
สอง
หาวันนี้ไหม
บ่ใครมีคนให้ดอก
หนึ่งสี่ห้าบอกใช่ป่ะครับผมเนาะ
อืม
สี่ห้าแปดหนึ่ง
บนหนึ่งสี่
สี่
สี่
ห้า
ห้าแปด
สี่
ล่าง
หนึ่ง
น่า
สี่ห้า
สาม
เป็น
สี่ห้า
เจ็ดนะครับ
แปดหนึ่งสี่
ออกหาแปดตัวอยู่ข้างหน้านี่ก็บ่
น่าเป็นห้าหนึ่ง
สี่ห้า
ออกเนาะ
ก็ได้
แปดหนึ่งสี่หก
เอาตู้จะตัดผมบ่
สี่ห้าแปดหนึ่ง
อืม
บ่
สี่หก
เออตัดออกเลยมันหนักโต
พอตู้ว่ามันอั่นเฒ่าแล้วตัดโลดอีเสียนมาตัดให้
เออแม่น
สำหรับ
อีเสียนมาขอขอบุญน้ำเจ้าแน่ว่าซั่น
ผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข
อีเสียนมาตัดให้บ้าน
เบาโตเป็นหยัง
สามหลักนะคะ ซึ่งมาจากผล
หาแปด
เอ้
รางวัล
ตัว
ยสบาย
ที่หนึ่ง
ซื้ออยู่
แล้ว
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ทางหน้าพี่ฮะโอ้ ยหามเอ้
ของสลากกินแบ่ง
ย
ตัวใดกับ
รัฐบาล
ก็บ่ถือ
ตัว
ขอขอบุญน้ำเจ้าแน่
อีก
งวดวันที่
ว่าซั่น
ไปซื้อหาแปดไว้มันออกอยู่ทางหน้าพี่สนอก
16 พฤศจิกายน 2568
อ๋อเปลี่ยนหาเป็นตัวดับ เอาของผู้ใหญ่ใจบุญเขาทั้งบนทั้งล่าง
ว่า
ได้บ่เจ้า
เออ ว่าแล้ว
ได้บ่บัดนี้บ่ได้ซื้อ
สุเทียซื้อเบิ่งเบิ่งน้ำเบิดทั้งสุโต
อืม
เออ
เที่ยวนี้ซื้อแต่เก้าเจ็ดกับศูนย์ห้า
อืม
โอ้ยเนาะผู้ใดถือแน่นอเนาะ
มีดังต่อไปนี้นะคะ
เออจักไผสิไปซื้อเขาก็บ่ซื้อคือกันหรอกข้อยคิด
รางวัลสามตรงนะคะจำนวนหนึ่งหมายเลข
โอ้ยบ่ออก
ว่านะ
ค่ะได้แก่หมายเลข
มาหลายปีแล้วเลขสี่ห้า
อืม
หนึ่งสี่ห้านะคะ
เฮ้ยออกไปเจ้าที่
หนึ่งสี่ห้าเงินรางวัลสามพัน
เลขบ่เคยออกจักเที่ย
ซื้อสาม
สองร้อยหกสิบ
ก็ออก
หกออกสามเจ็ด
บาทค่ะ รางวัลสามสลับหลักนะคะ
บ่ถูก
มีจำนวนห้าหมายเลขนะคะ
ห้าสี่
ได้แก่หมายเลข
เลขล็อกติเอาท่านผู้ชมผู้ใดถูกแน่อืมเสียใจที่บ่ถูกเนาะเซ็งเด้เนาะเนาะ.